ครับวันนี้เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอของมือถือ Samsung A ศูนย์ สอง กัน นะครับ หลายท่านจะเจอปัญหาเวลาใช้งานแล้วเผอิญว่าอยู่ดีวันดีคืนดีลืมรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราคืนค่าโรงงานเนี่ยหรือล้างเครื่องข้อมูลทุกอย่างหายหมดนะ อันนี้ต้องทำใจนะครับ ทีนี้ในการที่เราจะล้างเครื่องทำยังไง มือถือจะต้องปิดเครื่องให้ได้ก่อนนะครับ ทีนี้มือถือเนี่ยนะครับ มือถือรุ่นใหม่ถ้าจะปิดเครื่องธรรมดาเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าติดรหัสอยู่นะ วิธีแก้คือเราต้องทำการ กดลดเสียงกับเปิดแช่จนเครื่องดับนะครับ ดูนะ บางเครื่องก็ไม่ได้นะครับ นะเห็นไหมยังขึ้นมาอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้จำเป็นต้องเสียบสายเชื่อมกับคอมนะครับ เพราะว่ามือถือ Samsung รุ่นใหม่ถ้าจะคืนค่าโรงงานต้องเอา เสียบกับคอมเพื่อให้ ใช้ไฟเลี้ยง แล้วก็ผ่านข้อมูลนะพูดง่ายๆนะครับ บางท่านถามว่าเอา เอาสายชาร์จเสียบปลั๊กได้ไหมไม่ได้นะครับ ถ้าจะเข้าโหมด Recovery ต้องผ่านต้องเสียบกับคอมเท่านั้นนะ อ่า โอเค ทีนี้เราจะทดสอบใหม่นะครับ กดลดเสียงกับเปิดนะครับ กดลดเสียงกับเปิด แช่ไปเรื่อยๆจนเครื่องดับนะ อ่า ลองดูนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าเราสั่งปิดปกติไม่ได้นะครับ อ่า พอดับลงไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันดับแล้วเห็นไหมมันเริ่มใหม่ ทีนี้เราจะเข้าสู่โหมด Recovery นะครับ ให้กดบังคับใหม่อีกรอบนึงนะครับ บังคับใหม่อีกรอบนึง ให้มันดับอีกรอบนึงนะครับ แล้วทำการย้ายจากลดเสียงเป็นเปิด อ่า เป็นเพิ่มเสียงแบบรวดเร็วนะครับ นะกดแช่พร้อมกัน ถ้ายังไม่ทัน ก็บังคับใหม่อีกรอบนะ เดี๋ยวดูว่าจะทันไหมนะครับ ถ้าทันเนี่ยมันจะเข้าโหมด Recovery เลย แต่ถ้าไม่ทันเนี่ยมันจะบูตเข้าใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูนะครับ อ่า ตอนนี้จะเห็นว่ามันจะบูตนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นะ ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้แบบนี้บังคับใหม่นะครับ บังคับใหม่เลย อ่า บังคับใหม่ครับ ลดเสียงกับเปิดแช่จนเครื่องดับใหม่ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ดับแล้วสลับเลยครับ เพิ่มเสียงกับเปิดครับ กดแช่พร้อมกันเลย กดแช่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เห็นไหม จะเด้งเข้าสู่โหมด Recovery แล้วนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่าหน้าโหมด Recovery นะครับ หรือ factory reset นะ เราจะใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า Wipe Data หรือ Wipe Data นะครับ W I P E นะ ทับ factory reset นะครับ เนี่ย ใช้ลดเสียงเลื่อนลงมา อ่า หลังจากเลือกตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะเลือกให้ใช้ปุ่มเปิดเพื่อยืนยันนะครับ นี่ตามนี้เลย จากนั้นก็กดลดเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อยืนยันการสั่งล้างนะครับ จากนั้นกดปุ่มเปิดยืนยันครับ อ่า ป๊าบเข้าไปเนี่ยครับ จากนั้นตัวมือถือจะทำการคืนค่าโรงงานนะครับ รีเซ็ตระบบนั่นเอง เสร็จแล้วจะเด้งกลับมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ บางท่านบอกว่า เอ้าทำไมยังเหมือนเดิมอยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ เลือกตัวบนสุดเลย เลือก รีบูตนะครับ ทีนี้ อ่า หลังจากมันล้างเสร็จมันจะเด้งกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็กดตัวบนสุดเลย ยืนยัน กดปุ่มเปิดยืนยันนะ จากนั้นมือถือก็จะทำการรีบูตครับ รอให้มือถือมันทำการเซตค่าเครื่องใหม่ครับทีนี้ ในการเซตค่าเครื่องใหม่ของมือถือหลังคืนค่าโรงงานแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ มันจะไม่เร็วเหมือนกับเราเปิดเครื่องปกตินะ เครื่องรุ่นนี้แรม แรมสาม ความจำสามสิบสองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปค ยังถือว่าต่ำนะ เพราะว่าตอนนี้ที่ใช้ทั่วไปน่าจะแรมสี่ขึ้นนะ ตัวนี้อาจจะเหมาะสำหรับท่านที่มีทุนน้อยนะครับ แรมสาม ความจำสามสิบสอง ก็เล่นเกมพอได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ลื่นไหลแบบอย่างดีเลยต้องต้อง สี่ถึงหก ขึ้นอะนะครับ ตอนนี้ราคา ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ตัว Samsung A ศูนย์ สอง เนี่ยนะครับ ก็สมราคาเนาะนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าแรมสามนะครับ แรมสามความจำสามสิบสอง เล่นพวก อาร์ โอ วี เล่นพวก เอ่อ พับ จี ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะแหลกหน่อยนะครับ อาจจะไม่ลื่นปื๊ดเท่าไหร่ อาจจะต้องปรับความละเอียดลงต่ำสุดอะนะครับ frame rate ต่ำสุด อ่ะ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้มันบูตขึ้นมา ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะ ในช่องสอนonline ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ตอนนี้ในช่องประมาณ สามพัน คลิปแล้วนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ เกือบทุกวันเลย พยายามหาความรู้ดีๆมาฝากนะ บาง บางทีก็ทำคลิปมาจากคอมเมนต์นะครับ หลายท่านที่ถามมานะครับ ก็เอามาทำคลิปให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แต่ว่าการทำคลิปเนี่ยผมต้องมีเครื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าถามให้ทำรุ่นนี้ให้ดูหน่อยนะครับ บางทีหาเครื่องไม่ได้ก็ทำให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องดูเครื่องไปด้วย อ่า โอเค ตอนนี้รอครับ รอให้มันบูตขึ้นมา ทีนี้ในการคืนค่าโรงงานเนี่ย มือถือทุกเครื่องนะครับ ที่ผ่านการใช้งานมา มันจะต้องทำการยืนยันอีเมลเดิมที่เคยใส่นะ ถ้าเราจำเมลเดิมไม่ได้นะครับ หรือเครื่องยังไม่เคยเปิด โอ อี เอ็ม มาก่อนนะครับ มันจะต้องทำการยืนยันเมลเดิมนะ สำหรับของท่านไหนที่สั่งคืนค่าโรงงานแล้วติด Gmail นะครับ ของมือถือรุ่นนี้นะ ก็ดูอีกวิธีใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าจะปลดเมลไปด้วยน่าจะนานนะนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตค่าแบบปกติให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราเซตค่า อ่า ใช้งานเบื้องต้นเนี่ย เราจะต้องติ๊กตรงไหน เอาตัวไหนออกบ้างที่ไม่จำเป็นอ่ะ ไม่งั้นมันจะหนักเครื่องนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอมือถือมันบูตขึ้นมานะครับ สำหรับท่านไหนที่ติดปัญหา Gmail นะครับ สั่งคืนค่าโรงงานแล้วติดเมล อ่า เข้าใช้งานไม่ได้ อยากให้ช่วยก็ทักเฟซมานะครับ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ใต้คลิป ก็ราคากันเองครับ ช่วยปลดให้ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันบูตเข้าสู่หน้าใช้งานเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะนานเนาะนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็บูตขึ้นมาแล้ว เพราะว่าถ้ารอให้มันบูตจนกระทั่งเข้าสู่หน้านี้ได้เนี่ย จะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเลยอย่างต่ำนะ อ่า หรืออาจจะถึง ห้า นาทีขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องนะครับ มันจะนาน อ่าโอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูการเซตค่าเครื่องใหม่ครับทีนี้ สำหรับมือถือที่เคยใช้งานนะครับจำไว้เลยว่ามือถือต้องยืนยันเมลเดิมที่เคยใส่นะครับ ถ้าเราจำเมลเดิมได้เนี่ยก็ใส่เมลเดิมเลยนะ แต่ถ้าจำไม่ได้จำเป็นต้องปลดนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเซตค่าแบบเครื่องปกติให้ดูก่อนนะครับ สำหรับท่านไหนที่ติดเมลนะ ก็ทักเฟซมานะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ก็น่าจะปลดไม่เกิน สามร้อยนะนะครับ ถ้ามีคอมหรือโน้ตบุ๊กช่วยปลดออนไลน์ให้ได้ครับ ใช้โปรแกรมสั่งปลดให้เลย เนี่ยตอนนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ดูนะ พวกนี้เราไม่เอานะครับ ถ้าเราติ๊กเอาทั้งหมดแบบนี้ พวกนี้มันจะกินพื้นที่นะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ เราต้องติ๊กออกเลย ส่วนตัวนี้ Samsung Account นะครับ Samsung Account ถ้าเรามี Account เราก็ใส่ได้นะ มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะโหลดธีมได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ข้ามไปเลย โอเคนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็จะเข้าสู่หน้าการใช้งานละ มือถือรุ่นนี้แรมสามนะครับ ความจำสามสิบสอง กล้องหน้าห้านะ กล้องหลังแปดบวกสองนะ มีมาโครนะตัวนี้ โอเคครับ ก็เข้าใช้งานเรียบร้อยนะนะครับสำหรับ Samsung A ศูนย์ สอง อ่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ